กี่โมงแล้วเนี่ยนายบอยไว้ยังไม่มาเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่วะ
ไม่รู้มันเนี่ยเดี๋ยวก็คงมามั้งรออีกหน่อยสักวัน
โทรหาหน่อยดิ
รีบด้วยเนี่ยไกลด้วย
ไป
พร้อมง่วงว่ะเดี๋ยวจอดรถก่อนดีกว่า
อืมง่วงเหรอ
อืม เอากาแฟมากินหน่อยดิมีอยู่หลังรถอะหยิบให้หน่อย ไม่ไหวแล้ว
ถึงไหนแล้ววะ Puen
เดี๋ยวก็ถึงแล้วอีกสักพักเนี่ยแป๊บนึง ไม่ไหวเนี่ยง่วงเนี่ยเมื่อกี้กาแฟแล้วก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ้าวง่วงเหรอเออเดี๋ยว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 แป๊บนึง
อืม
ลองนี่สิมะขามปี๊ดป๊าตาก็อดฟาเธอร์ หืม
หืม
อ่ะ Puen สวัสดีครับผมบอยมาจากทีวีไดเรกนะครับวันนี้ผมมารับหน้าที่แทนจ๊อกกับซาร่า แล้ววันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษ นั่นคือคุณโม่งแดงขอเสียงปรบมือรับเชิญคุณโม่งแดงนะครับเย้ สวัสดีครับคุณโม่งแดงเอาละครับตอนนี้ผมกับคุณโม่งแดงเราสองคนก็มาอยู่ใน ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ โอ้ยทำไมวันนี้มันง่วงจังเลยครับคุณโม่งแดงง่วงไหมครับ เอาละครับวันนี้ผมจะมาดูวิธีแก้ง่วงของ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพว่าเขามีวิธีแก้ง่วงกันอย่างไรตามผมมาเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงณใจกลางมหาวิทยาลัยกรุงเทพกันแล้ว เราตามไปดูกันเลยเดี๋ยวครับว่านักศึกษา พวกนี้มีวิธีแก้ง่วงกันอย่างไร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อนั่งทำรายงานค่ะ
อ๋อ แล้วทำรายงานเวลาดึกๆนี้มีวิธีแก้ง่วงกันยังไง
อ๋ออ๋อมีมีค่ะแป๊บนึงนะ อ๋อเนี่ยค่ะมะขามปีป๊าดรสโค้กเนี่ยค่ะของ Godfather
เนี่ยครับมาถาม ขอบคุณมากครับ พี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมขอถามพี่หน่อยครับ ไม่ทราบว่าร้านพี่นี่เปิดกี่โมงครับ
ตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าก็ตื่นแล้วครับ
โหพี่มาเช้าอย่างนี้
ตื่นแต่เช้า
พี่ไม่รู้สึกง่วงบ้างเลยเหรอครับ
เช้า ง่วงกาแฟกาเฟออะไรลองมาหมดแล้ว เครื่องดื่มบำรุงกำลังไอ้เนี่ยเพื่อชีวิตอย่างเงี้ยยังลองมาเลย
โห
ไม่ได้เรื่อง
แล้วไม่ทราบว่า
ง่วง
พี่ง่วงแบบนี้แล้วพี่ใช้วิธีแก้ง่วงยังไงอะครับ
นี่เลยน้อง มะขาม Godfather นี่เลยคำตอบสุดท้าย
โอ้โห
ถูกต้องนะครับ
ปั๊มขอยืมหน่อยครับ เห็นไหมครับครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่สิครับมะขามตา Godfather ของเขาดีจริงๆ
ของก็ดีจริง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชม ขนาดนี้มะขาม Godfather ได้มาอยู่ในมือของคุณโม่งแดงแล้วครับ เรามาลองพิสูจน์กันดีกว่าครับว่ามะขามนี้จะได้ผลจริงหรือไม่ตามผมมาเลยครับ
อื้อหือ เจ๋งครับเจ๋งเจ๋งสุดยอดเลยครับ
จริงเหรอครับ
อือหือ
อืม
ครับผม
ครับ
สุดยอดมากเลยครับ พี่รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นเลยครับเนี่ย อือหือ
ครับ
ครับ มะขามปี๊ดป๊าดรสโค้กครับ ตา Godfather ครับ ของเขาดีจริงครับ
โอเค
ลองครับต้องลองครับ ยอดครับ
Godfather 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 Godfather.
เห็นไหมครับท่านผู้ชม ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า Godfather แต่น่าเสียดายนะครับที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ขอขอบคุณสถานที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต และแขกรับเชิญของเราคุณโม่งแดงครับ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันโอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ กินกันดีกว่าคุณโม่งแดง